สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเจพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องโซเชียลคือเก่าเนาะ
<laughs> บ้า ขาด ตัวนี้บ่ได้ขาด มื้อนี้มากิน
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง
หลังจากที่ว่ามาแต่ซื้อปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาแวะกินข้าว
มาแวะกินข้าวอยู่
มากินข้าวอยู่เฮือนตัวเอง
กินข้าว
อันนี้
มาฮอดแล้ว
ปิ้งไก่หลัก 35 พี่น้อง
อันนี้ห่อ
ส้ม
ห่อใบตอง
ปลาโด ห่อใบตอง บ่แม่น ห่อส้มปลาโด แล้วก็บ่เคยเห็นจักเทื่อทางในเป็นอะไร
อันนี้คือ
อันนี้นะ ห่อส้มปลาโด ตั๊กแตนพี่น้อง บ่าวเจ
บ่าวเจไปเยี่ยมเมื่อคืนนี้
โอ้ ไปเยี่ยมตั๊กแตนก็เป็นเนาะ
อ้าวเนาะ จับเอามือ
เบิ่งหน้าเป็นตาสิบ่ไปเป็น
ก็เป็นขาไป
เป็นตาสิไปหาบ่เป็น
มามามาพี่น้อง มากิน
พี่น้อง อันต้องเว้าหลาย
ส้มปลาโดกับตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ ขั่วตั๊กแตน อ่ะ แกะเบิ่งส้มปลาโด
บ่ต่างหยังกับอันรถตะเพชรนะ
เริ่มอันทางโค้งเนาะ อันในรถตู้คันน่ะสิแซงมาซะแล้ว แนมเบิ่งในอันแว่นแล้วคือรถฮุนไดตาเพชร เฮ้ย มันแซงมา กูเดินนะ ทางโค้งก็อยากแซง บัดนี้รถฮุนไดตาเพชรเพิ่นมาเด้ ทางหน้ามา อุ้ย คันแม่นเพิ่นแซงมา เพิ่นก็ตำกันเล็กกับรถฮุนไดตาเพชรคันนี้นะ เพิ่นว่าเด้ ยัง และรถฮุนได ว้าย ก็เดี๋ยวว่ารถอันตาเพชร มันบ่แม่นเอ้ย
บ่เจป่ะ
เออ เอารถตาเพชร ลุงเพชรละมีบ่รถอันนี้นะ <laughs> มันบ่แม่น รถฮุนไดนั่น ก็เดี๋ยวว่ารถตาเพชร แล้วบ่มีรถนั่น ลุงเพชรแล้วบ่ได้มีรถอันนี้ โอ้ย หัวจะสิตายพี่น้อง รถฮุนไดรุ่นนั้นตาเพชรอันนี้พี่น้อง
พี่น้องมาสิแกะให้เบิ่ง
รถฮุนไดนะ รถรุ่นตาเพชรพี่น้อง แต่บ่าวเจนะเข้าใจเป็นว่าของลุงเพชรแล้ว
ลุงเพชร
พี่น้องสิแกะอันนี้ให้เบิ่งนี่ ห่อส้มได้นี่
เมื่อยเด้
ห่อส้มได้นี่
เมื่อยหัว
เอาแกะมึงดู รอลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้อง
พรามพามพาม เอาเสียให้จับกันมัน <laughs> อันเดียวอันนี้ลงก่อนพี่น้อง
ยังก็
มันยาวเนาะ เนาะ พรามพามพาม
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
พรามพามพาม เอาอยู่ไส มันอยู่ที่พี่น้อง มันดูอันนี้บ่มีหยังเลยได้ พัง จากข้อนี้ มาสู่ข้อนี้ มันยังอยู่นะนี่ มันยังอยู่นะพี่น้อง
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
แกะแล้ว การส้มปลาโดเนาะพี่น้องเนาะ กะซ้ำอันหาหกห่ออัน 10,000 หั่นแหละเนาะ นี่พี่น้อง
นี่เท่านี้
จาก
จากนี้
จากเท่านี้ เหลือส่ำนี้ อันนี้มันบ่ได้ใหญ่พี่น้อง บาง บุกความบางมัน
คำหนึ่งประมาณนั้นแหละ
คำหนึ่ง กินแม่นบ่ดอก
เอา
มันน้อยมันย่อยกินแล้วก็ดี
สู้ขั่วจิหล่อบ่เจบ่ได้ดอก
บ่าวเจว่า โอ้ย เอ้ยเอ้ย ซื้อเอาสองอันก็พอแล้ว กินบ่เบิดดอก เออ
ห่อบักใหญ่หนึ่งบ่
มามาพี่น้องมา กินนำกัน
ไม่เราพูดไม่ได้เนาะ ไม่เคย
ປະກອງມັນໄປນຳຈ້ະ.
ບໍ່
ເຈົ້າຄືເຫັນລະປິດຮ້ານ.
ລາວໄປຕົກກ້າ ສູບນ້ຳຕົກກ້າ.
ມາຊື້ອັນນີ້
ບໍ່ເງິນບໍ່? ຮະ? ບໍ່ເງິນບໍ່?
ຊື້ເລີຍເດ້ ລີລາ.
ເອົາ ໝົດໃສ່ຫາເນາະ ເອົາເງິນຊື້ໄປແລ້ວເຫລອ? ມີແຕ່ມື້ລືມຫາເງິນ
ເພາະມັນສຸກ.
ນີ້ເຂົາກິນຂ້າວຢູ່ເນາະ ຕັກກະແຕນ ມັນນຶກວ່າຊິບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ມັນຄືນໄດ້ຫຼາຍເຊີຍ ຍ່າງໄປຍ່າງກັບໄປທີ່ສວນໄປກົດກຳປ້ຳຢູ່.
ຢາກໄປເດ້ເນາະ.
ຕ້ອງໄປແລ້ວ
ຄືນໄປຈ້ະ
ນອນ
ຄືວ່າແມ່ຖາມວ່າມຶງໄປຫາສອນ.
ຟ້າວໄປຟ້າວມາເດີຊູເດີ ຟ້າວໄປຟ້າວມາ ຊູຫ້ຳຄ້າງຢູ່ໃສ ຟ້າວໄປຟ້າວມາ.
4 ໂມງເຊົ້າ 4 ໂມງນີ້ ມື້ເຊົ້ານີ້ໄປຫາເຍືອງພີ່ນ້ອງ ພາຍຸເຂົ້າມື້ຄືນນີ້.
4 ໂມງ.
4 ໂມງເຊົ້າມັນແຈ້ງແລ້ວ ເຈົ້າຈອນຖືອັນ
ວ່າຊິລຸກໄປຫາເຍືອງອັນຂຽດຢູ່ມື້ຄືນເຊົ້າ.
ບາດນີ້ເຍືອງໄປເຍືອງມາພັດແຈ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຈົ້ານະ ໂອ້ ສາວຈອນດີດບໍ່
ແລ້ວວ່າເຈັບແອວຫັ້ນບໍ່?
ແລ້ວເຈັບແອວ.
ແມ່ນບໍ່ ເຈັບແອວນະ?
ອັນມືດຊຸ່ມ ເອົາແຍງລົງໄປສອນເອົາພີ່ນ້ອງ.
ເອົາສອນຫຍັງເນາະ?
ສອນກົບ.
ໄດ້ແຕ່ກະປູ.
ຄັບບໍ່
ຂຽດໃນພາຍລຸ່ມຫຼາຍຫຼາຍ ວ່າເຕັ້ນແຊວໆຢູ່ ແລງເນາະ.
ມື້ຄືນນີ້ຊັ້ນໄປຫາເຍືອງຜູ້ດຽວຊັ້ນ.
ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ຈັກໄດ້ບໍ່ໄດ້ ເວົ້າໄປເລື້ອຍ.
ໄດ້.
ມັນສຽງກັນເຮັດຫຍັງ?
ໄດ້ກົບສາມໂຕ ເອີຍ ຂຽດບັກຫຼາຍ.
ເຂົາຕ້ອງມີຜົນງານແບບນີ້.
ເອົ້າ ລົງໄປເຮືອນກູຕິ ເຫັນ
ວ່າ
ສຽງກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຫິວເຂົ້າແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄກ່ກິນໄກ່
ໄປອີກ ຍັງກໍຢາກ ຍັງກໍຢາກ ບໍ່ໄດ້ພຸ້ນຄືອອກມາແລ້ວບໍ່ຢາກ ມາເລີຍ.
ນີ້ກະຈິດກະໃຈພີ່ນ້ອງ. ຢ້ານບໍ່ຮອດເຮືອນກໍພໍຕາຍ.
ໂພດໂພເນາະ ຈົນແໜບຊິຄຸງ.
ໂອ້ຍ ອ່ອນເໜບເນຍ.
ເນາະ ເພິ່ນອັນນີ້ນະ
ຫາຍໃຈວິດໃຈວີ
ບໍ່ ຄັນຜູ້ໃດຢາກມັກສົ້ມແຮງໆ ມາເຫັນຕົວນີ້ ຢ້ານວ່າ ໂອ້ ກູເບື່ອແລ້ວ <laughs> ກູເບື່ອສົ້ມແລ້ວ.
ຂາອ່ອນເລີຍເນາະ.
ບາງຄົນອາດຊິບໍ່ຮູ້ເນາະ ສອງອັນກໍກິນບໍ່ເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫຼາຍ.
ຄັນຜູ້ບໍ່ຮູ້ຮະ.
ຄັນຜູ້ຮູ້
ຄັນຮູ້ກໍຫາໄປແລ້ວ.
ปลาดุกมันเป็นแต่ปลาดุก
คือปลาค่ออยู่
โตคือปลาโดแหลม
อันนี้ได้ถามอันนี้ได้เนี่ย บ่ฮู้จัก
ปลาค่อนี่
บ่
ตัวใหญ่
ปลาน้ำคลองบ่
ปลาเซ
ปลาเซ ปลาดุก
ปลาขี้เมา
เอ้ย เฮ้ย
สิโยนมุกให้ฉันก็บ่ได้ บ่ได้สะกิดกันจักดีเลย
ว่าเขาเจ้าไปได้มีแต่หมากน้ำหมากจับ
หยังน้ำจับ
ลวดลาย
ว่าเขาเจ้าไปได้มีแต่อยู่กลางทุ่ง
อยู่กลางทุ่ง
เถียง
ว่ากับเจ้าได้มีตักอ่ำขึ้นมาอาบ
เป็นหยังจังงามบ่อาบ
บ่ลงรอย ตลกนี่ฮะไปพี่น้อง กลับมานอกมาเนาะ
เจ้าคือบ่นั่งมา
เอ้า ของไปของมันเหรอ สุกกับพี่น้ำส้มไปเฮ้ย
หัวเข่าเดิน
ยกแก้วกับหัวควัน รอบผจญ
แซ่บเลยครับ ข้าวมันบ้าน ข้าวแซ่บขนาดนั้น
เนาะเป็นกิน
หัว
แล้วก็แม่ แม่
ชวนอันน้องไม้เลย
ไก่ตายเลยเนี่ยให้มันแล่น
สั่งวะ
น้องไม้เลยแม่ลูกก็ซื้อ
ไม้ ไม้ ไม้
ไม้ ไม้คือไผ่เนาะวะ
ไม้เห็นแต่ไม้เวียดนั่นแหละ
ไม้เวียดแบบนี้
แต่หัวจีโร่
พี่น้อง ฝากถึงแม่ค้าที่ขายอันไก่ให้ข่อย
อันหลัก 35 เด้อ
หลัก 35 เด้อ
แล้วอัน
เนี่ยมันยังแดงอยู่เนี่ย
แล้วได้ชื่ออันนั้นนะ แล้วได้ชื่ออันยูทูบชื่อหรือว่ามันดิ แล้วก็น่าจะเข้าไปเบิ่ง
แม่น มันบ่สุกเด้อแม่ค้าเด้อ ฝากไปบอกแม่ <laughs> มันยังแดงอยู่
แล้วก็อีหยัง ส้มปลาโดพร้อมแม่ค้าเอ้ย ส้มปลาโดนะ ใหญ่อิ่ม อิ่ม
กินสองห่ออิ่ม พอแล้ว
แล้วสิไปซื้อใหม่ <laughs> พอแล้ว เจอแล้วสิไปซื้อใหม่ หาซื้อตัวหนึ่งนะ ตัวละ 22,000 สองตัวเท่าไหร่ สองตัวนะ 45,000 แม่ค้านะขายรูปเด้อ ซื้อนำลาวตัวหนึ่งพัน 22,000
ขายรูปซื้อ
จักแม่ค้าหน้าเราอ้วนๆ มนๆ
ฝากบอกแล้วเด้อ ลุยลุยคือผู้เจ้านี่แล้ว น่าฮัก น่าฮัก
มีตะมุอยู่บ่ ตกลงมันหิวข้าวหรือมันบ่แซ่บวะ
หิวข้าวหรือมันบ่แซ่บ
แซ่บ
ຄວາຍບັກເຖິກທົກເຄືອບັກຖົ່ວ ຫົວກໍມາສຸດທາງ.
ເວົ້າດູ ຄວາຍບັກເຖິກທົກເຄືອບັກເຂືອ ເວົ້າຢູ່.
ຄວາຍບັກເຖິກທົກຄວາຍບັກຖົ່ວ.
ຄວາຍບັກເຖິກທົກເຄືອບັກຖົ່ວ.
ຄວາຍບັກເຖິກທົກເຄືອບັກຖົ່ວ.
ເວົ້າດູ.
ເຈົ້າຍັງບໍ່ເຈນມາສຸດທາງ.
ຊິມັກອັນຕະປູ.
ເວົ້າໃໝ່ດູ.
ຄວາຍບັກທົກ ມາກຸມຂາຍກັນ. ຄວາຍບັກເຖິກທົກຄວາຍບັກ ຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ຂາດ ຂາດ ຂາດ.
ບໍ່ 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 ບໍ່.
ຄວາຍບັກເຖິກທົກຄວາຍບັກຖົ່ວບໍ່? ຄວາຍບັກເຖິກທົກ
ເຄືອບັກຖົ່ວ. ບໍ່ກິນເຂົ້າບໍ່?
ຄຳໜຶ່ງ.
ຄຳໜຶ່ງ.
ເນາະ ຢູ່ອີກໜ້ອຍ.
ຄວາຍບັກເຖິກທົກເຄືອບັກຖົ່ວ.
ເອີ ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ປະມານ
ຄວາຍບັກເຖິກທົກເຄືອບັກຖົ່ວ.
ແຕ່ຫົວເນາະແກ່ມາ ຍອມຮັບ.
ເກືອບສະໝັກ.
ບໍ່ໄດ້ສະໝັກແຫຼະ ໂອ້ ເປັນຕອນ.
ບໍ່ ມາກິນຢ່າຫົວນີ້.
ປີ້ງໄກ່ຫຼັກ 35 ຕັ້ງແຕ່ເກີດມາ ອັນດຽວກັນກັບເຊໂນເນາະ.
ບໍລິສັດດຽວກັນ.
ບໍລິສັດດຽວກັນ ເຄືອຂ່າຍດຽວກັນ.
ຝາກເຖິງແມ່ຄ້າເດີ ຝາກເຖິງແມ່ຄ້າທີ່ໜ້າຮັກ ມື້ໜ້າຊິໄປອຸດໜູນໃໝ່ ແຕ່ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມຊ່ອງນີ້ເດີ. ເຈ້ພົນລະເພິ່ນຈັກແບກສຽມຈຸກໄປຫຍັງ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ຍ ລືມ
ເອົາແລ້ວ
ເຊໂນວ່ະ
ເຈ້ພົນລະ
ເຊໂນ ສາວເຊໂນ.
ໂອ້ຍ ຄົນເນີ້ຍ.
ໂອ້ຍ ລືມໄປ ມັນເປັນຜູ້ສາວດີກວ່າ. ຫຶ? ເອົາ ຄິດວ່າມັນເປັນຜູ້ສາວເຊໂນ ລືມໄປ ມັນເປັນຜູ້ສາວ. ມັນມີແຕ່ຕອນແດງໆ.
ແດງກິນໂລດເນາະ.
ມັນຊິແມ່
ງົວມາ.
ເມື່ອຄ່ຳມາກໍຊິມີງົວເນາະ ເປັນຈັກໂມງແລ້ວ? ທີແລກມີແຕ່ເມືອເດີ ຊິນອນ.
ບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ໂອ້ໂຫ ບໍ່ໄດ້ນອນ.
ອັນນີ້ກໍຂອງກູ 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 ຄືນນີ້.
ເນື້ອກະງ່າຍກະໂຕລົງຖຽງນ້ອຍ ເມືອແລ້ວບັດນີ້.
ໄປແລ້ວເດີ້ພີ່ນ້ອງ ໄປແລ້ວເດີ້ນີ້ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເບິດແລ້ວ.
ຄຳດຽວ.
ເອົາເຮີ້ຍ ງົວເຮີ້ຍ.
ຈັກຫໍ່ກໍ?
ຫໍ່ດຽວ.
ຈັກພັນ 15,000.
ຄືເນື້ອປາຄໍ່ນະ.
ຖົງລະ 10,000.
ແຈ່ວສົ້ມເລີຍ ເອົາແຈ່ວສົ້ມກ່ອນເລີຍ.
ອີຫຍັງ?
ແຈ່ວສົ້ມ.
ແຈ່ວສົ້ມ.
ກ້ອນແຈ່ວສົ້ມ ແຈ່ວສົ້ມແລ້ວ.
ແຈ່ວສົ້ມ.
ແຈ່ວອັນທີ່ເຮົາເຮັດຫອຍເມື່ອຄືນ. ໄດ້ລະ ບໍ່ກິນກໍໄດ້ແລ້ວ.
ຖິ້ມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ແຊບເລີຍ ກິນກັບ
ບໍ່ຫ່ວງ. ໂອ້ຍ ຄັນຕາເດ້.
ກາຍເບິດ ກາຍເບິດ.
ໄປເສື້ອຂາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເຈົ້າຈອນກາດ.
ເອົາໄປ ລົດຄືເກົ່າ.
ໂອ້ຍ ລົດຜ່ອນເບິດ.
ດາວ ລົດທຸລະກິດ.
ເລື່ອງແຄດອັນເນາະ ຂາດ ຂອງໃຜອະ?
ກໍຄໍ
ຄໍມັນເຫາະ ເຫາະ ຄໍມັນເຫາະ.
ຮ້ອງວ່າໄດ້ໃດ?
ອອກ ທອດ ອອກຈາກພາເຂົ້າ ທອດ.
ອອກ ອອກ.
ກູອີ່ມ
ໜີ ອັນນີ້ ໜີ ໜີ.
ອອກ.
ພີ່ນ້ອງ
ຫຍັງ?
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍ
ຍັງ.
ເອົາ ຈົບແລ້ວ ຄລິບໃດ ຄລິບໃດຈະບອກກັນນະ.
ເອົາຊະ
ລືມ.
ກົດຕິດຕາມ.
ພີ່ນ້ອງ ຂໍເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ສ່ຳນີ້ແປັບໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບໜ້າຈັ່ງພົບກັນໃໝ່. ລືມຝາກກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວເຈນຳພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມຊ່ອງ
ຊ່ອງສ່ຽວພາເລາະເດີພີ່ນ້ອງ.
ຢ່າໄປກົດ
ຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່
ກົດໃຫ້ເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ເພິ່ນແຮ່ງບໍ່ມີຜູ້ຕິດຕາມຄືບໜ້າເລີຍ.
ມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນ?
ສົງສານເດັກນ້ອຍຕາດຳໆ.
ຫົວແດງໆນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄົນຫົວແດງໆບໍ່ແມ່ນຫຍັງໜ້າສິວ ຫົວແດງໆ. ແລ້ວກໍ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ກະດູກ.